Hello best friend วันนี้ก็อยู่กับจุกกู้เหมือนเดิมนะคะ เจ้าเก่าจุกกู้
เปิดเพลงให้ฟัง มันบิวบิวบิวบรรยากาศบิวอารมณ์
โอเค best friend เราพลาด breakfast กัน เพราะว่าที่โรงแรม breakfast มันอยู่ตอน 10โมงครึ่งแต่เราตื่นไม่สายขนาดนั้น เราตื่นประมาณเท่าไหร่ว่า 11 11โมงครึ่งพลาดไป1ชั่วโมงเอง
11โมงครึ่ง
พลาดไป1 ชั่วโมงเอง
ไม่รู้ว่าทำไมเราไม่กิน breakfast เพราะตอนนี้เราก็เลยหิวอยู่
พลาดไปชั่วโมงครึ่งเลยนะ คืออะไรตอนนี้นั่งนึก
วันนี้เรามี plan อะไรจุกกู้
ไปเล่นไง
โอ้โห พูดแต่เล่นไม่ทำงานเลยเพราะวันนี้นะคะเรา
มาทำงานก่อน
เฮ้ย ไม่ใช่ไปเล่นก่อนนะถูกแล้วแล้วก็ทำงาน เราอ่ะจะไปสวนน้ำ
อ๋อ
แล้วจากนี้เราก็จะไป event movie on the beach ก็ที่พูดกันไว้เยอะนะคะ movie on the beach on the beach ดื่มซะเพราะว่าจะเป็นเผชิญแดด ไม่กลัวละ
อย่าลืมไปหรือเปล่าที่นี่ที่ไหนหัวหิน ที่นี่มีแต่ฝรั่งของฉันทั้งนั้น ให้รู้บ้างว่าถิ่นใครอะไรอย่างงี้มีแต่ฝรั่งก็ต้องถิ่นเราสิ
ปะงั้นไปกันเลย เห็นฝรั่งจะทำยังไงอ่ะถ้าเกิดจะเป็นฝรั่งอ่ะ
เราไม่ต้องทำอะไรบ้างวะแค่เรานั่งยิ้มสวยๆเขาก็เข้ามาหาเราแล้วแหละ
สวยค่ะ สวยค่ะ อะไรนะ อะไรนะ
แอนเดสก็แอนเดสเถอะ
จุกรูฉันเห็นอนาคตเธอละอันแสนไกลนะคะ อนาคตเธอไม่ใช่อยู่ที่เมืองไทยแล้วล่ะค่ะ เนี่ย อันนี้เป็นวิธีเรานั่งกันนะคะ ตอนที่เรานั่ง คือ you อ่ะนั่งสวยแบบทำไมอย่างเงี้ยมันก็นั่งได้แต่ถ้าเกิด you แบบว่านั่งล่อคนอ่ะต้องนั่งแบบ
เดี๋ยวเราต้องทำถึงขนาดนั้นกันเลยเหรอเราแค่อย่างนี้ก็พอแล้วแบบ
แกทำเยอะกว่าฉันอีก
อ้าวเหรอ
เพราะว่าเป็นอย่างนี้ไงเลยได้เป็นเพื่อนกันได้ <laughs> เลยเข้ากันได้ วันนี้ก่อนที่จะไป เผชิญแดด Cheers.